ถ่ายวิดีโอก่อน สวัสดีค่ะ บ้านไร่ไปเขานะคะ มื้อนี้เฮากะมีลูกค้านะคะ มีออเดอร์สั่งเข้ามาว่า อยากได้ต้นพร้อมดอกที่ออกดอกแล้วเอาไปประดับหน้าบ้าน ร้านค้าว่าซั่นค่ะ เฮาก็เลยมาเอานะคะ นี่มาการ์เร็ตชมพูค่ะ กำลังงาม กำลังออกดอกนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เอาทั้งรากทั้งดินเนาะ ก็จะเอาไปส่งลูกค้า กำลังงามเลยค่ะ กำลังซ้อมดอก บ่ทันได้บานคักเนาะพี่น้องค่ะ เอาชมพูสอง ม่วง ม่วงกะกำลังงาม กำลังสวยค่ะ อันนี้ได้เลยนะคะ ผู้ใดปลูกบ่ติดก็เอาแบบนี้ก็ได้ค่ะ ป๊า สีม่วงนี่คือดอกใหญ่แท้ เห็นไหม นี่ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ โอเคค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ต้นที่สองนะคะ สูงมากนะคะ ต้นนี้ เขาขายแบบราคาเป็นกันเองเลยค่ะ ราคาเป็นกันเองเลย มารับที่สวนกะ 70 บาทค่ะพี่น้อง 70 บาทนะคะ หาที่ไหนบ่ได้อีกแล้วเนาะ <laughs> เพราะว่าหนูเห็นส่วนมากที่เพิ่นขายกะประมาณ 100 อัพเนาะค่ะ 100 อัพ 100 ขึ้น อันนี้เขากะขายในราคาเป็นกันเองนะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ ผู้ใดสนใจประดับบ้านประดับร้าน สวยมาก สูง สูงเลยค่ะนี่ ประมาณจักเซนเนาะนี่ สิบ่ 60 70 พุ้นติ สองไม้บรรทัดพุ้นตินี่นะคะ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้เด้อค่ะ อันนี้ก็ต้นที่สี่นะคะ คัตเตอร์ขาว กำลังซ้อมดอกค่ะ อันนี้นี่สิประมาณอีก 1 เดือนนะคะ ค่อยสิออกดอกเต็มที่นะคะ ประมาณ 1 เดือนถึงจะออกดอกแบบนี้นะคะ นี่ แบบนี้นะพี่น้องเนาะ แปลงคัตเตอร์เฮา ต้นใหญ่ค่ะ